เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 15 กันยายน 2568 อัปเดตสำหรับเงินพี่น้องเกษตรกรชาวนา หรือเงินช่วยชาวนาสำหรับนาปลังและนาปีปีผลิต 68/69 นะคะ ล่าสุดวันนี้ได้มีการส่งข้อมูลให้กับธกส.เพื่อที่จะโอนในรอบต่อไปนะคะ โอนรอบใหม่ นาปีจะโอนในวันที่ 18 กันยายน 2568 นาปลังจะโอนในวันที่ 20 และ 30 กันยายน 2568 นะคะ ฉะนั้นใครที่ยังเป็นคนตกหล่นอยู่ อย่าลืมเช็คสถานะเช็คสิทธิ์ของตนเอง เช็คบัญชีที่ใช้รับเงินตนผ่านการประชาคมและเซ็นรับรองแล้วหรือยัง ถ้าผ่านการประชาคมแล้วแต่ลืมไม่ได้เซ็นรับรองด้วยตัวเองอันนี้ก็จะยังไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ อย่าลืมตรวจสอบเบื้องต้นก่อนนะคะ วันนี้มีอัปเดตจากสส.บิ๊กชัชวาลแพทยาไทย โดยได้มาอัปเดตหนังสือสั่งการจากสำนักงานใหญ่ธกส.นะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ได้รับเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทจากธกส.ไปแล้ว แต่ถูกหักเงินจากธกส.ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆ ก็สามารถอ้างข้อมูลจากหนังสือที่สส.บิ๊กชัชวาลได้นำมาอัปเดตนะคะ โดยพี่น้องเกษตรกรที่ถูกหักเงินจากบัญชี สามารถหักได้แต่เจ้าของบัญชีต้องยินยอมเท่านั้น ปัญหานี้สส.ชัชวาลคาดว่าเกิดจากการสื่อสารทั้งจากเจ้าหน้าที่ธกส.และความเข้าใจของพี่น้องชาวนาอย่างไรก็ดีนะคะ ค่อยๆทำความเข้าใจกันจำนวนชาวนาก็รออยู่เยอะอาจจะมีขาดตกบกพร่องหรือติดขัดบ้างนะคะ ในส่วนของหนังสือสั่งการจากสำนักงานใหญ่ธกส.ระบุไว้ชัดเจนนะคะว่าห้ามหักเงินไร่ละ 1,000 บาทจากบัญชีเกษตรกร พี่น้องชาวนาหากถูกหักสามารถอ้างถึงหนังสือนี้ได้ ใจความบางตอนนะคะสส.บิ๊กได้อัปเดตนะคะ ข้อ 6.2.4 ข้อพึงระวัง 1 ห้ามมิให้นำเงินที่เกษตรกรได้รับจากโครงการไปชำระหนี้ที่เกษตรกรมีต่อธนาคารโดยเด็ดขาดยกเว้นเกษตรกรมีความประสงค์จะชำระหนี้เอง 2 การนัดหมายเกษตรกรขอให้สาขาแจ้งเพียงรายชื่อเกษตรกรที่ได้รับความช่วยเหลือเท่านั้นห้ามระบุจำนวนเงินที่เกษตรกรแต่ละรายได้รับความช่วยเหลือหรือข้อมูลอื่นๆซึ่งเป็นข้อมูลส่วนบุคคลโดยเด็กเพื่อมิให้ขัดต่อพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารทางราชการปี 2540 ของเจ้าหน้าที่รัฐ และ 3 ควรคำนึงถึงความสัมพันธ์ที่ดีในการติดต่อประสานงานทำความเข้าใจกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การดำเนินการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลนะคะ จากนี้ไปไปรับชมรับฟังคลิปจากสสบิ๊กชัชวาลแพทยาไทยนะคะ ในส่วนของการอธิบายเพิ่มเติมในคลิป ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสสบิ๊กชัชวาลแพทยาไทย
เข้าบัญชีไร่ละ 1,000 บาทเข้าบัญชีพี่น้องสมมุติเข้า10,000เนี่ย แม้ว่าพี่น้องจะมีหนี้อยู่ในนั้นธกส.ก็ไม่มีสิทธิ์หักไม่มีสิทธิ์หักเด็ดขาดนะครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับผมสสบิ๊กครับชัชวาลแพทยาไทยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขต 7พรรคไทยสร้างไทยลูกเส้าหน้าธงกุล่าห้องไห้พี่น้องครับผมจะมานำเรียนพี่น้องถึงกรณีที่เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท เข้าบัญชีพี่น้องแล้วอยู่ในธกส.แล้วแต่มีหลายคนครับติดต่อสอบถามมาว่าโอ้ยผู้แทนเงินเข้าบัญชีเราถือหัก1,000เนี่ยถือหักนั่นถือหักนี่หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าถูกหักหนี้หลายคนก็บอกว่าถูกหักค่าธรรมเนียมซึ่งทั้งหมดแล้วเนี่ยผมไปหาคำตอบมาแล้วครับโดยอ้างอิงจากหนังสือสั่งการของธกส.ที่ส่งไปยังหน่วย สาขาต่างๆของธกส.นะครับเขาระบุไว้ชัดเจนเลยครับมีข้อพึงระวัง3ข้อด้วยกันข้อที่1ครับ ห้ามมิให้นำเงินที่เกษตรกรได้รับจากโครงการเนี่ยไปชำระหนี้ที่เกษตรกรที่มีต่อธนาคารโดยเด็ดขาดยกเว้นนะครับเกษตรกรมีความประสงค์จะชำระหนี้เอง ข้อนี้สำคัญนั่นหมายถึงว่าเงินเข้าบัญชีไร่ละ 1,000 บาทเข้าบัญชีพี่น้องสมมุติเข้า10,000เนี่ย แม้ว่าพี่น้องจะมีหนี้อยู่ในนั้นนะครับธกส.ก็ไม่มีสิทธิ์หักจะเป็นค่าธรรมเนียมค่าอะไรก็แล้วแต่ไม่มีสิทธิ์หักเด็ดขาดนะครับถ้าหากมีเกิดเรื่องนี้ขึ้นเนี่ยธกส.หรือเจ้าหน้าที่รายนั้นต้องมีความผิด แน่นอนเพราะนี่คือหนังสือสั่งการจากสำนักงานใหญ่ลงไปแล้ว แต่ผมก็เข้าใจครับบางที ข้อมูลหรือการสื่อสารระหว่างเกษตรกรกับเจ้าหน้าที่เองเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่เองอาจจะสื่อสารกับพี่น้องเกษตรกรน้อยไปหน่อย พี่น้องเกษตรกรเองก็รับทราบข้อมูล ไม่ครบถ้วนก็เลยนำมาซึ่งข้อสงสัยเพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยผมมาชี้แจงแถลงไขแล้วก็เป็นข้อมูลที่ได้จากทางธกส.สำนักงานใหญ่โดยตรง นำเรียนพี่น้องเลยถ้าท่านถูกหักเงินจริง ท่านมีสิทธิ์ร้องเรียน สาขาไหนเจ้าหน้าที่คนไหนทำดำเนินการอย่างนั้นมีความผิดแน่นอน นะครับแต่ถ้าท่าน ถูกหักเงิน เป็นกรณีอื่นอย่างเช่นผมเคยนำเรียนไปแล้วว่าปีก่อนๆเนี่ยทางธกส.แล้วก็เกษตรอำเภอเขาแจ้งข้อมูลไม่ตรงกับท่าน ในส่วนนี้พี่น้องต้องไปติดต่อเพื่อความกระจ่าง แจ้งนะครับว่าตัดเพราะอะไรอันนี้มีคำตอบ แล้วผมเคยนำเรียนไปในคลิปที่ผ่านมาแล้วนี่คือข้อมูลที่จะฝากไปยังพี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับธกส.ไม่มีสิทธิ์ครับหักบ่ได้ ขันผู้ใดถึงหัก ไปนำเอาเลยเดี๋ยวผมจะพาไปเอาก็ได้ยืนยันครับพี่น้อง